พี่อู๊ดมีอะไรอยากจะฝากไปถึงน้องๆชาว Undomag บ้างครับ
ครับ อยากจะฝากถึงน้องๆนะครับชาว
ครับ
Undomag ก็คือว่าถ้ารักที่จะเป็นช่างภาพนะครับ
ครับ
ก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยพยายามศึกษาหาความรู้นะครับ จากตำรานะ จาก Google
ครับ
นะครับ หรือจากพี่ๆรอบๆข้าง
อืม
ช่างภาพด้วยกันนะครับ ถามนะครับ ประสบการณ์
อืม
ถามเขาว่าเขาควรทำอย่างไร
ครับ
คือเราอยากให้น้องๆเนี่ยอย่าปิดตัวเอง
อืม
นะครับ อย่างพี่อู๊ดเนี่ยยังไม่ปิดตัวเองเลย
อืมครับ
นะครับ สอบถามเขานะครับ
อืม
คือพยายามวางอยู่ตรงกลางนะครับ วางใจเป็นกลางว่าเราเนี่ยคือคนที่ไม่รู้
อืม
นะครับ รอบข้างเราเนี่ยคือครูของเรา
อืม
นอกจากการหาความรู้เนี่ย อยากจะให้น้องๆเนี่ยต้องคิดไว้ในใจอย่างว่า การได้มาซึ่งผลสำเร็จในชีวิตเนี่ยทุกๆอย่างนะครับ ต้องอาศัยเวลา คืออย่าเร่งรีบตัวเองครับ คนที่เร่งรีบตัวเองเนี่ยคือต้องพยายามคิดไว้อย่างว่า เอ่อ อย่างเราเรียนหนังสือนะ เราเรียนแต่ปหนึ่งยันมหาลัยนะ
อืมครับ
เรียนตั้งกี่ปีเนี่ย ปหนึ่งถึงปหก หกปีแล้วใช่ไหม
ครับ
เรียนมัธยมต้นอีกสาม
อืมสาม
มัธยมปลายอีกสามอีกหกปี
ไปสาม ครับ
มหาลัยอีกสี่ปี ปโทอีกสองปี ดีไม่เรียนต่อเอกต่อ
อืมครับ
ถามว่าชีวิตเราเนี่ยใช้เวลากี่ปีในการหาความรู้ เพื่อที่จะให้ได้ความรู้มาซึ่งดำรงชีพต่อ เช่นกันนะฮะ การเป็นช่างภาพหรือการเป็นอาชีพใดก็ตามเนี่ยนะครับ คุณไม่มีทาง success ภายในปีสองปีหรอก
อืมครับ
คืออย่ารีบร้อนเกินไป ถามว่าจะมีคนสักกี่คนที่ประสบความสำเร็จภายในปีสองปี ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้ามีก็ดีดีใจด้วย
อืม
ต้องบอกว่ามันเป็นพรสวรรค์และพรแสวงนะแล้วก็
อืมครับ
โชคเขาช่วยนะครับ แต่ผมว่าเนี่ยการทำอะไรก็ตามเนี่ย เอ่อ สามสี่ปี ห้าปี success ไม่สาย ทำอะไรเนี่ย success ช้าไม่ใช่เรื่องแปลก ถูกป่ะ
ครับ
อืม success เร็วเนี่ยเป็นเรื่องแปลก ใช่ไหมเร็วเกินไปนะครับ
ใช่
แต่การจะคงไว้ซึ่งความสำเร็จให้มันอยู่ได้ยาวนานเนี่ย ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะยาก แต่ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ อยากจะให้น้องๆเนี่ยนะครับ ทุ่มเทเวลาให้ตัวเองมากๆนะครับ
ครับ
แล้วก็อย่าประมาทกับชีวิตนะครับ ประมาทอะไรบ้างก็คืออย่าคิดว่าเราเนี่ยจะเก่งได้ตลอดไปไม่มีทาง
ครับ
นะครับ เราต้องค้นคว้าความรู้ตลอดเวลา
อืม
นะครับ อย่าหยุดหาความรู้นะครับ ไม่มีอะไรแก่เกินเรียนถูกป่ะ
ครับ